และให้กำลังใจพี่น้องนะครับ ผมเห็นพี่น้องหนาตาเกินคาด ผมเชื่อว่าสื่อมวลชนเห็นพี่น้องวันนี้ก็น่าจะตกใจ เพราะคิดไปถึงว่าเฮ้ยวันนี้มากันเยอะเลยเว้ยส่งเสียงดัง ๆ ให้ทุกคนได้ยินในพลังของพี่น้องประชาชนเลย วันนี้พี่น้องออกมาเพื่อเอาความจริงมาปรากฏให้กับพี่น้องประชาชน ยังไม่ถึงเวลาขับไล่รัฐบาล แต่วันหนึ่งเมื่อถึงเวลาขับไล่รัฐบาล และจัดการไอ้พวกล้มล้างการปกครอง ผมว่าประชาชนจะออกมามืดฟ้ามัวดินครับ และผมบอกพี่น้องไว้ด้วยว่า ระบบการปกครองที่ชื่อว่าระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขให้พี่น้องไปกด Google เหมือนเดิม ในมาตรา 3 เขียนไว้ชัดเจนว่าอำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชน ปวงชนคือพี่น้องประชาชนทุกคน พระมหากษัตริย์เป็นผู้ใช้อำนาจอธิปไตยนี้ผ่านอะไรก็ว่าไป เท่ากับว่าระบบการปกครองแบบนี้เป็นเรื่องของพระมหากษัตริย์กับประชาชนครับพี่น้องครับ ขอให้พี่น้องรวมกลุ่มอยู่ร่วมกันแบบนี้ไปเรื่อยๆ ยังไม่ต้องเร่ง เพราะยังไม่ถึงเวลาน็อก ถ้าถึงเวลาน็อกเมื่อไหร่แล้วจะบอกพี่น้องเอ้ย อยู่ไปเรื่อยๆอยู่ไปเรื่อย อยู่ให้มันกลัวเรา อยู่ให้นักโทษคนนั้นกั้นขี้กั้นเยี่ยวไม่ได้ และเมื่อถึงวันนั้นพี่น้องเอ๋ยรอบนี้ชัยชนะจะเป็นของประชาชนอย่างแท้จริงครับพี่น้องครับ